วิชาการชื่อเสียงเกริกไกล โรงเรียนนี้ไงชื่อโนนสมบูรณ์ ชุมชนเราพัฒ
โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 151 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลสะแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คำขวัญ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์การศึกษา ส่งเสริมภูมิปัญญา นำพาชุมชน สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธเมตตาบารมีศรีมหาโพธิ์ ปรัชญาประจำโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ เอกลักษณ์ การมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ การมีสัมมาคารวะ อัตลักษณ์คุณธรรม ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และความพอเพียง วิสัยทัศน์เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ครองตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
รวมทั้งสิ้น 12 คน
นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ทุกคน ได้รับการสร้างภูมิคุ้มกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด มีการคัดกรองเฝ้าระวัง ส่งเสริม สนับสนุนให้เด็กและเยาวชน ได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด จัดกิจกรรมอาทิ การจัดการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ครูแด การรายงานข้อมูลยาเสพติดเป็นปัจจุบัน นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบหลักสูตร มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป สูงกว่า90%ได้รับการปลูกฝังค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ มีผลการดำเนินโครงการกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การเข้าค่ายปฏิบัติธรรม โรงเรียนได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ 1 ดาวและระดับ 2 ดาว โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาว ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ได้รับการประเมินและประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปี 2556 จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เช่น การอบรมเด็กไทยใส่ใจสุขภาพ การอบรมอย.น้อย จัดกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าฝึกอาชีพ เด็กปฐมวัย มีผลการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูได้รับการอบรมด้านหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย มีคู่มือ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ ได้รับรางวัลป้ายบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ได้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เกณฑ์การจบการศึกษา และการบริหารจัดการหลักสูตร ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ครูเข้าร่วมประชุมอบรม รับทราบนโยบาย มีความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2560 ผู้เรียนได้รับการพัฒนา การฝึกทักษะภาษาอังกฤษ ได้รับประเมินความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขัน อ่านสะกดคำ การท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ภาษาอังกฤษสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศต่อเนื่องทุกปี มีกระบวนการวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยใช้ข้อสอบจากแหล่งต่างๆ ได้แก่ สถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมค่ายวิชาการกลุ่มสตึก2เป็นประจำทุกปี ดำเนินการวัดผลประเมินผลการอ่านเขียน ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แต่ละระดับชั้น มีผลการประเมินการอ่าน การเขียน ผ่านเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนด คือตั้งแต่ระดับพอใช้ขึ้นไป จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการพัฒนาห้องสมุด โรงเรียนได้รับการสนับสนุนหนังสือจากสำนักพิมพ์ C1 รวมมูลค่า 45,000 บาท ได้รับการสนับสนุนชั้นวางหนังสือจากสำนักพิมพ์ C1 รวมมูลค่า 56,000 บาท ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านหนังสือและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีเครือข่ายความร่วมมือภาครัฐและเอกชน ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการมีงาน มีแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาชีพ อาทิ การทำตุ๊กตาไหมพรม การจักสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ มีเครือข่ายสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มากกว่า50%ข้าราชการครู 9 คน ได้รับการพัฒนาตามโครงการพัฒนาครูรูปแบบครบวงจร 7 คน คิดเป็น100%ครูผู้สอนภาษาอังกฤษที่เข้ารับการพัฒนาตามโครงการพัฒนาครูรูปแบบครบวงจร ตรงตามสาขาวิชาที่รับผิดชอบ มีการติดตามประชากรวัยเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษาทุกคนให้ได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน จัดกิจกรรมศึกษาธรรมชาติ ระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกุดสิม การคัดแยกขยะ กิจกรรมปลูกต้นไม้ การปรับปรุง พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ไม่มีผู้เรียนออกกลางคัน สถานศึกษาได้รับการส่งเสริม สนับสนุน การมีส่วนร่วมจากผู้ปกครอง ชุมชนสังคม ครบทั้ง 4 ด้าน ได้รับการสนับสนุนวิทยากรด้านสุขภาพ ธรรมะ อาชีพ บุคลากรช่วยงานกิจกรรมต่างๆ งบประมาณพัฒนาสถานศึกษา
ดำเนินการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดการเรียนรู้ Active Learning จัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLIT ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือสพฐ.
การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประเภท กองเนตรนารีสามัญ ประจำปี 2562 ชนะเลิศระดับจังหวัดบุรีรัมย์ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้รับประกาศเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ2ดาว